สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกุฉินารายณ์ดิฉันนางสาวกุจิราสายสมบูรณ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวเยาวภา นนทมาตรค่ะ
ดิฉันนางสาววริยา แจ่นประโคนค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดจากตะไคร้หอม กระเทียม ใบน้อยหน่า ใบ Eucaliptus และขมิ้น ที่มีผลต่อหอยทากยักษ์แอฟริกันค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ผักมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ จึงจัดเป็นสินค้าทางการเกษตรที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ แต่พื้นที่การเพาะปลูกในระบบการเกษตร อาจพบปัญหาเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืช โดยสัตว์ที่เป็นศัตรูพืชตัวสำคัญตัวหนึ่งเลยก็คือ หอยทากยักษ์แอฟริกันที่มาทำลายพืชผักของชาวเกษตรกร หากจะใช้สารเคมีในการกำจัดก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงมีความสนใจที่จะศึกษาหาวิธีการป้องกันหอยทากยักษ์แอฟริกัน ไม่ให้มาทำลายพืชผักของชาวเกษตรกร และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารสกัดจากตะไคร้หอม กระเทียม ใบน้อยหน่า ใบ Eucaliptus และขมิ้น ด้วยวิธีการสกัดแบบการต้มและการหมัก 2. เพื่อเป็นแนวทางให้เกษตรกรนำไปปรับใช้ในการทำการเกษตร เพื่อลดต้นทุนได้ค่ะ
วิธีการดำเนินการนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 วิธีการสกัดค่ะ 1. วิธีการสกัดด้วยการต้ม เราจะนำพืชทั้ง 5 ชนิดมาสับให้ละเอียด แบ่งใส่บีกเกอร์ชนิดละ 20 กรัม นำไปต้มกับน้ำกลั่น 200 มิลลิลิตร เป็นเวลา 1 ชั่วโมง และทิ้งให้เย็น หลังจากนั้นจะกรองด้วยผ้าขาวบาง และบรรจุใส่ขวดสเปรย์ค่ะ 2. เป็นวิธีการสกัดด้วยการหมักนะคะ เราจะนำพืชทั้ง 5 ชนิดมาบดให้ละเอียด และแบ่งใส่ขวดลูกชมพู่ขวดละ 20 กรัม จากนั้นจะเทเอทิลแอลกอฮอล์ 200 มิลลิลิตร ปิดปากขวดด้วยกระดาษฟอยล์ แล้วหมักทิ้งไว้เป็นเวลา 2 วัน เมื่อผ่านไป 2 วัน เราจะนำไประเหยตัวทำละลายด้วยชุดการกลั่นลำดับส่วนค่ะ แล้วจากนั้นเราจะนำมาบรรจุใส่ขวดสเปรย์ การทดสอบประสิทธิภาพของสารสกัดที่ได้จากการสกัดทั้ง 2 วิธีนะคะ เราจะแบ่งชุดการทดลองเป็น 5 ชุด โดยแต่ละชุด เราจะใส่ใบตำลึง 10 กรัม หลังจากนั้นเราจะพ่นสารสกัดที่ได้จาก 2 วิธีการสกัดลงไปให้ทั่วทั้งใบตำลึง ชุดที่ 1 เราจะพ่นสารสกัดตะไคร้หอม ชุดที่ 2 เราจะพ่นสารสกัดกระเทียม ชุดที่ 3 เราจะพ่นสารสกัดน้อยหน่า ชุดที่ 4 เราจะพ่นสารสกัด Eucaliptus และชุดที่ 5 เราจะพ่นสารสกัดขมิ้นค่ะ หลังจากพ่นสารสกัดเสร็จแล้ว เราจะนำหอยทากยักษ์แอฟริกันไปใส่ในชุดการทดลองชุดละ 1 ตัว เป็นเวลา 1 วัน หลังจากผ่านไป 1 วัน เราจะนำใบตำลึงมาชั่งน้ำหนักสดและบันทึกผลการทดลองค่ะ
ผลการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดจากตะไคร้หอม กระเทียม ใบน้อยหน่า ใบ Eucaliptus และขมิ้น ในการป้องกันหอยทากยักษ์แอฟริกัน ได้ผลดังนี้ค่ะ ค่าเฉลี่ยน้ำหนักที่เหลือของใบตำลึง หลังจากที่หอยทากยักษ์แอฟริกันกิน ด้วยวิธีการสกัดแบบการหมักด้วยเอทิลแอลกอฮอล์หลังจากผ่านไป 1 วัน พบว่าสารสกัดจากกระเทียมมีประสิทธิภาพในการป้องกันหอยทากยักษ์แอฟริกันมากที่สุด รองลงมาคือสารสกัดจากใบน้อยหน่า และสารสกัดจากขมิ้นมีประสิทธิภาพน้อยที่สุดค่ะ ส่วนการสกัดด้วยวิธีการต้มด้วยน้ำกลั่น พบว่าสารสกัดจากกระเทียม มีประสิทธิภาพในการป้องกันหอยทากยักษ์แอฟริกันมากที่สุด รองลงมาคือสารสกัดจากใบน้อยหน่า และสารสกัดจากขมิ้นมีประสิทธิภาพน้อยที่สุดค่ะ สรุปผลคือสารสกัดจากกระเทียมมีประสิทธิภาพในการป้องกันหอยทากยักษ์แอฟริกันมากที่สุดค่ะ อภิปรายผลนะคะ กระเทียมมีสาระสำคัญที่ทำให้มีกลิ่นฉุนเผ็ดร้อนคือเอนไซม์อะมิเนตค่ะ ที่สามารถป้องกันขจัดยับยั้งแมลงสัตว์ต่างๆได้ค่ะ เช่น เห็บ เหา แมลงหวี่ เป็นต้นค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราโรงเรียนกุฉินารายณ์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ